นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลตลาดแควันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตลาดแคโปรดเลือกนายไพโรจน์สุขสมัยหรือโรจน์เอฟเฟก
หอบใจโซโซ ตะโกกราบหลวงพ่อรวย
เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตลาดแคเขต
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
1 ในนามผู้สมัครอิสระขอเป็น
.com
ตัวช่วยไม่มีเลย
ทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พี่น้องชาวตลาดแคนายไพโรจน์สุขสมัยหรือโรจน์เอฟเฟกเบอร์ 10 เบอร์ 10 ขออาสาร่วมแก้ไขปัญหาที่มีมาและไม่ได้รับการแก้ไขขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลตลาดแคเขต
ลูกมันคนจ นขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจน แท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยท
1 นายไพโรจน์สุขสมัยเบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 ใจถึงพึ่งได้ชอบพัฒนา
อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
จิตอาสา สนับสนุนด้านกีฬาตรงไปตรงมาต้องเบอร์
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 ขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจ
สานต่องานเต็มที
รับใช้พี่น้อง นายไพโรจน์สุขสมัยเบอร์
่
10 เบอร์ 10 เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน
อยู่ก็ร่มเย็น เมืองก็งามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี
พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษา
เป็นบุญที่ลูกได้มา
มีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตลาดแคเขต
ตั้งนะโมสามจบ
1
ต่อด้วยคาถา
โปรดเลือก นายไพโรจน์สุขสมัย
บูชาหลวงพ่อ
เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ
10 ในนามผู้สมัครอิสระ
สวมเหตุพันล้านที่ข้อ
ไม่ขึ้นตรงกับใคร พร้อมเป็นคนของ
นี่คือสปอ
มือขว
ประชาชนเ
ตตัวอย่าง
า
พื่อประชาชน
จากเดอะทิด .com
หัวใจคือพี่น้องประชาชนชาวตลาดแคเท่านั้นเลือกนายไพโรจน์สุขสมัยเบอร์ 10 เบอร์
เป่าความจนวอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
10 วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ
2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตลาดแคเขต 1 โปรดเลือกนายไพโรจน์สุขสมัย
ปากใจโซโซ ให้วัดตะโก
เบอร์
แผ่บุญบันดา
10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 28 มีนาคมเข้าคูหา
สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่า
กาเบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา